สวัสดีครับ โซลาร์เซลล์ เพชรบุรีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำคอนโทรลชาร์จครับ MPPT นะครับ รุ่น SON-MPPT อ่าเป็นตัว ยี่สิบ แอมป์นะครับ กับ สี่สิบ แอมป์หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็น MPPT ที่คุณภาพสูงนะครับ มีพัดลมระบายอากาศนะครับ มีซิงค์ขนาดใหญ่ ตัว สี่สิบ แอมป์ก็จะใหญ่กว่า ยี่สิบ แอมป์ประมาณเท่าหนึ่งได้นะครับ นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ รูเสียบสายใหญ่นะครับ ตัว ยี่สิบ แอมป์นะครับ จะรับโวลต์ได้สูงสุด เก้าสิบ โวลต์ครับ ทางฝั่ง Input นะครับ ของช่องแผ่นโซลาร์เซลล์ แล้วก็จะรองรับระบบเป็น สิบสอง โวลต์กับ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ ส่วนตัว สี่สิบ แอมป์นะครับ จะรับโวลต์สูงสุดของแผ่นโซลาร์เซลล์ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ครับ แล้วก็ตัวระบบของแบตเตอรี่นะครับ จะได้ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วก็ สี่สิบแปด โวลต์ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะลองต่อหน้าต่อหน้าจอให้ดูนะครับ ว่าจะขึ้นยังไงบ้างนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ต่อไฟเข้าตัวคอนโทรลชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะบอกโวลต์ วัตต์ แล้วก็แอมป์นะครับ ของแผ่นโซลาร์เซลล์ในขณะชาร์จนะครับ แล้วก็ตำแหน่งด้านขวาก็จะบอกแบตเตอรี่นะครับ โวลต์แบตเตอรี่ จะมีแถบตรงนี้นะครับ เป็นรูปแบตเตอรี่ ก็สามารถที่จะดูจากแถบนี้ก็ได้สำหรับคนที่อ่านโวลต์ไม่เป็นนะครับ ไม่รู้ว่าโวลต์แบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้โวลต์แบตเตอรี่ผมต่ำมากเลยครับ ที่ที่เอามาต่อเข้าระบบนะครับ ก็คือแค่ สิบจุดแปด โวลต์นะครับ เราก็เลยจะเห็นแบตตรงนี้ขึ้นแค่ขีดเดียวครับ ส่วนด้านบนนะครับ ที่เป็นเหมือนรูปตาชั่งก็คือเป็นรูปโหลดนะครับ ช่องโหลดที่ใช้ของ ดี ซี ช่องนี้นะครับ ก็จะสามารถใช้ได้ตามขนาดของตัวคอนโทรลชาร์จครับ ถ้า ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตัวช่องนี้ก็จะใช้ได้ ยี่สิบ แอมป์ ถ้าเป็นรุ่น สี่สิบ ตัวช่องนี้ก็จะใช้ได้ สี่สิบ แอมป์ครับ ตรงถัดมาบรรทัดที่สองนะครับ จะเป็นเวลากับอุณหภูมินะครับ ก็จะสลับกันไป ตัว ยี่สิบ แอมป์จะวัดได้แค่อุณหภูมิที่ติดกับตัวเครื่องนะครับ แต่ถ้าตัว สี่สิบ แอมป์เนี่ยจะมีสายที่เป็นตัววัดอุณหภูมิภายนอกนะครับ สามารถที่จะเอาไปวัดอุณหภูมิที่แบตเตอรี่ได้ครับ ส่วนบรรทัดต่อมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเปิดปิดนะครับ ช่องโหลด โหลด Output DC ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะกดขึ้นลงได้ อันนี้คือเปิดปิดตามพระอาทิตย์นะครับ อ่า เราสามารถที่จะให้เปิดไปหนึ่งชั่วโมง เปิดไปสองชั่วโมงแบบนี้ครับ หรือว่าจะตั้งเป็นเวลาก็ได้ครับ อ่า ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นเวลานะครับ หรือว่าจะให้เป็นแบบแมนนวล แมนนวลก็คือตอนนี้ผมตั้งเป็นแมนนวลนะครับ อ่า อันนี้เราจะเห็นว่าตัวหลอดไฟนะครับ ปล่อยไฟอยู่แต่คือตอนนี้ช่องโหลดแบตเตอรี่ผมต่ำนะครับ ก็เลยอาจจะเห็นเป็นหลอดกระพริบแบบนี้นะครับ ส่วนต่อมาเวลาเราจะตั้งค่านะครับ เรากดที่เซตค้าง ประมาณสามวินะครับ แล้วก็ปล่อย เราจะเห็นตัวเลขกระพริบอย่างนี้นะครับ อันนี้คือตั้งเวลาปัจจุบัน ถ้าผมจะตั้งค่าผมก็กดเซตอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดขึ้นลง นี่นะครับ อย่างเช่นถ้าตอนนี้เจ็ดโมง อ่ะ ผมก็ตั้งเป็นเจ็ดโมง แล้วก็กดที่เซตอีกรอบหนึ่ง ก็จะเลื่อนไปที่นาทีนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะวนกลับมาที่เดิม ทีนี้ถ้าจะตั้งค่าอื่นๆ เดี๋ยวผมลองกดดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นตั้งค่าการชาร์จครับ ตั้งค่าแอมป์ คือตัวนี้จะสามารถตั้งแอมป์ได้ครับ ถ้าแผ่นเรามา ยี่สิบ แอมป์นะครับ สมมุติแผ่นมา ยี่สิบ แอมป์ ชาร์จเข้า ยี่สิบ แอมป์ แต่แบตเตอรี่เราเนี่ย สมมุติแบตเตอรี่เราไม่สามารถรับแอมป์ในการชาร์จได้ถึง ยี่สิบ แอมป์ อาจจะรับได้แค่ สิบ แอมป์ นะครับ สามารถที่จะตั้งตรงนี้ได้ ให้เหลือการชาร์จแค่ สิบ แอมป์ เขาก็จะลดไฟนะครับในการชาร์จลง ลดแอมป์ลงนะครับ ให้เหลือแค่ สิบ แอมป์ ตอนชาร์จนะครับ ปกติรุ่นอื่นๆก็จะสามารถตั้งได้แค่โวลต์นะครับ แต่รุ่นนี้จะตั้งแอมป์ในการชาร์จได้ด้วย อันนี้ตั้งเป็น ยี่สิบ นะครับ อันนี้ตั้งโวลต์ครับ เปิดปิดหลอดไฟนะครับ ช่องนี้ ช่อง output ไปอีก อันนี้เป็นตั้งโวลต์ของชาร์จครับ อีก อันนี้จะเป็นตั้ง ตั้งการเปิดปิดอัตโนมัติครับ ของว่าเราจะสา-สามารถตั้งได้นะครับ ว่าก่อนที่จะปล่อยช่องเนี้ย ให้โวลต์ของแผ่นโซลาร์เซลล์เนี่ยลดต่ำลงแค่ไหน หรือว่าสูงแค่ไหนถึงจะให้เปิดหรือปิดช่องนี้นะครับ ในกรณีเราตั้งเป็นอัตโนมัติแบบตามพระอาทิตย์นะครับ ขึ้นหรือลง ตรงนี้ก็จะเป็น ตั้งเวลาครับในการเปิดปิดช่องโหลดนะครับ อ่าวนกลับมาที่การตั้งเวลาปัจจุบัน ครับ หลักๆของ คอนโทรลชาร์จตัวนี้ก็จะตั้งค่าได้เท่านี้ครับ ซึ่งก็ตั้งค่าได้ครบถ้วนหมดแล้ว ทั้งหมดนะครับ คลิปหน้าก็จะมา แนะนำสินค้าตัวอื่นๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ